ตัวนี้ปรากฏหมอ
ปลากดหมอปลาย่อนครับช่วงนี้ปลาน้ำโขงกำลังขึ้นหลายครับ
ปลาเป็นน้ำโขงละนี่
เนี่ยกำลังผัดไวๆอยู่ท่าน โอ้นี่ปิ้งแล้วปิ้งเท่าไหร่เนาะนี่
กิ่งละสามบาทค่ะ
เศร้าบาทบ่นี่ ปลาอิหยังแม่ปลาขาวบ่
ป้ามาก
กำลังขึ้นหลาย
ผู้นั้นเป็นคนไทยผู้หนึ่งเป็นคนเบิ่งในเพจ
ครับผม อันนี้ปลาย่อนเนาะเนี่ย
ป้าปากตัวนี้
ปลาปากปลาย่อนครับ
ทุกจะบาทไปยอม มีช่วงละโล
ปลาย่อนถุงละหนึ่งร้อยบาท บรรยากาศวันนี้ผมอยู่ตลาดเสาสองคอนนะครับตลาดเช้าบ้าน สองคอนครับ อำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีทุกเสาร์วันพฤหัสบดี มาเลาะหาเบิ่งแนวกินบ้านเฮาครับ
เออบริเวณเขาบ่
ตลาดนี้เป็นสิมีสองฝั่งทางครับยางขามทาง ระวังรถจักหน่อยหนึ่งครับ พักนางอ่างหยา
ป้าหนูขายโลเป็นไงเฮ้ย
ปลายอนโลสองร้อย
จ้าป้านี่โลสี่สิบบาท
ปลาไซโลสี่สิบ
ปลาปลาเก็บตัวงาม
อันนี้ปลายังแม่แนวนี่
ๆตัวนั้นปลาครบ
ปลาโคบอัน
แม่นี่เด้อพอเด้อ
ปากแหลมๆนี่บ่ ปากแหลมๆฟันคมๆจังหน่อยปลาโคบ สมชื่อเลย
เคยครบข่อยอยู่เด้
บ่ ห่วย ปลาน้ำโขงกำลังขึ้นครับ
ถ่ายคลิปนี่บอกว่าก็เห็นหน้าเห็นหนวด
โคน ครับสวัสดีครับผม เบิ้งตลอดบ่แม่
เบิ่งตลอดได้ยินเสียง แต่หันบ่เห็นหน้าคน
มื้อนี้สิ มื้อนี้สิได้เบิ่งเจ้าของ
ก็สิได้เบิ่งเจ้าของว่าติ
มีหยังกินเนี่ย
มีซุปผักติ้วใส่หอยเชอรี่
ป๊าดแนวกินแล้ว
มีก้อยหมูมี
อันนี้อีหยังเนี่ย
แกงหน่อไม้สดใส่บักอือค่ะ
อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
จ้าแซ่บค่ะ เอาอะไรอีกไหมคะ ขนมจีนน้ำยากะทิไก่อร่อยค่ะ
ตัวใดน้ำน้ำปลาบ่เนี่ย
มาเด้อ น้ำกะทิไก่ค่ะ
กะทิบ่จักบาทเนี่ย
ค่ะ ซาวค่ะ ยี่สิบก็ได้ เป็นสี่สิบค่ะ
เอาไปนี่ก่อนเด้อ
ค่ะ
มาเด้อมาซื้อน้ำ
ตลาดเช้าบ้านสองคอนครับของกินบ้านๆหวกกำลังหลายเพิ่นขายเท่าใดบุมื้อนี้โลเท่าใดแม่ โลจักบาท สองร้อยหกสิบบาทครับหวกใหม่ๆสดๆยังบ่ทันได้ใส่ขี้เด้อครับ
ใส่แล้วอ่ะค่ะ
ใส่แล้วหรอบ่
แม่นสิบ่ใส่อยู่ข้างหลัง
ใส่ขี้แล้วหรอวะสองร้อยหกสิบ
สาวโลก
นี่เฮ็ดซาวโลยังถุงเดียวอู้ยแต่ว่าปลาช่วงนี้ปลาน้ำโขงขึ้นหลายๆเด้อครับ
แม่ คือพ่อ
ปลาอีตุปลากด ปลาเปี้ยนบ่นี่คือปลาปาก
ตะเพียนจ้ะ
ปลาเปี้ยนครับ ดอกกระเจียวปลา เฮ็ดเราเหลือถุงเดียว
เอฟยี่สิบ
พี่อ้ายแล้วกำลังยายออกมาพี่
มาปลา
อย่าบอกได้ว่ากำลังมา
กำลังหอด
โอ้ย
สวย
เฮากับโตกันเลยเหรอเด้อ
เออ
บ่ได้
ลงมือไว้มันพูดมือ
อย่าลงมือลงเว้นนะเด้อมัน
หอดตื่นสวยเสือ
ปลาออกหลายครับ
น้องใหม่บ่เอาตุ้งละ
ปลาอีหยังเนาะตัวสีแนวนี้นี่อ้าย
ป้าสี่
โอ้ปลาชะอีเนาะแม่น
ไม่
อืม
เอาสดๆเอาเบอร์ไว้ไม่เอา
เอาออกมาทางนอกเลยที่ปรากฏ มาวางนี่ก็ยอด
รถมาใหม่
ขายเป็นโลให้สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ ขายเป็นกองเท่าไหร่
ขายเป็นกองกองละสองร้อย
กองละสองร้อยบาท เห็ดเพาะหนังเนาะ
เฮ็ดพอหนัง
เห็ดเพาะหนัง เรากำลังมาเรากำลังใหญ่ บรรยากาศตลาดเช้าสองคอนครับปลาน้ำโขงกำลังหลายครับช่วงนี้ทั้งไต่เพิ่นกำลังตักปลากันอยู่ สองฝั่งทางครับ สีสันบรรยากาศ
น่ารักน่ารักจะลูกขนมสิบบาทค่ะ
แล้วนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวไม่ขายกันเลย
เหงาเลยเหงาเลยแบบ
เงาแล้วเด้อเจ้าคือบ่ได้บักมี่น้ำมาขาย
ฮะ
บักมี่น้ำ
มันแพง
มันแพงยังล่ะ
พักก่อนมันแพงค่ะ
เอาแนวเถียกมาขายก่อนดิสามโลร้อย มางอกระซื้อข่อยเนี้ยถามหาบักทุเรียนอะไรที
งอแห้งแสบ
มางอแห้งแสบเลยแม่แล้ววะ ทุเรียนมันเหม็นนะแม่เนาะคิดพอเบิดแล้ววะ
เบิดแล้ว ได้มากแค่โบราณเด้
ปลาเป็นพ่วงเป็นพ่วงครับ แม่ขายโลเท่าไหร่เฮ็ดพอมาเนี่ย
ขายสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบพอหนังบ่
เพชรพอหนังอย่างเดียว
เห็ดพอหนังอย่างเดียวอย่างดีครับ
อย่างดีพร้อมบ่มีแกม
ปลาแดดเดียว
ตัวนี้ตัวนี้หลายแดดอยู่ตัวนี้บ่แดดบ่หลายปานใด
หลายแดดเดียว อึ้งอึ้งแห้งวะแม่
อึ้งบ่อนแหงคัก
ว่าเนียงคักแล้ววะ
อึ้งบ่อนแหงคัก
แม่ค้าบ่ แม่ค้าบ่ตัวลูกค้าเด้อ
ตัว
เอาคักๆปลากำลังหลายครับแล้วก็ได้ปลามาเลย
เออ ปลาปลาปลาตัวน้อย
อืม
ถุงละห้าสิบบาทปลาของ
ปลาน้ำโขง นี่คือจังหวะแหละทั้งนี้เพิ่นตักปลาครับเพิ่นตึกปลานะ
ไอ้แบบนี้เขาสิตักเอาวานแหก็มีแล้วแต่
ไอ้ปากบ้องครับผม กุ้งแล้วอีหยังคือตัวใหญ่แท้นี่ครับ
กุ้งอันนี้เฮานี่ล่ะ กุ้งเอาออกแต่นี่ล่ะ มันตัวใหญ่ก็เลือกออก
บ่ ปลา
โค้ง
บ่เนี่ยตายยังยังดองแดงดองแดงอยู่
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อืมจังหวะท่วงคือผมเนาะ เพิ่นกระท่วงคือผมยังวะกุ้งตัวใหญ่ อ่อนซ่อนกุ้งได้ป่ะนี่
อยู่ห่วย เออกุ้งของคือกัน
กุ้งน้ำโขง
ของมันตัวใหญ่มันแล้วแต่ตัวบางใหญ่มันก็มี
ไอ้เราขายผักกระแยงขายผักขายสุยางสุแนวแล้วเว้ย
เดียว
บรรยากาศตลาดย่ำเสาบ้านสองคอนครับพามาเลาะมาชมเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ผมบ่ได้มาดนแล้วครับ มันจะเป็นสองฝั่งทาง ทางผลก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับทางในก็จะเป็นตลาดสดบ่ครับยามมื้อแลงก็ได้ สุดยอดบรรยากาศ มี เอฟ ซี ว่าไทยผู้บ่าวหล่อๆให้เบิ่งนำแหน่ ไทยแต่ผู้สาวหลาย มีอยู่เด้อครับตลาดสองคอน ขายเท่าใดละอ้าย
จานละห้าสิบครับ
ห้าสิบบาทขายไปโลเท่าใดมื้อนี้
โลสองร้อยห้าสิบ
โลสองร้อยห้าสิบครับเราขายบ่แพงนะเราใส่ขี้ให้พร้อมเนี่ย ใส่ขี้แล้วสองร้อยห้าสิบบ่
แม่น
โอ้ คักแน่ครับผู้บ่าวทั้งสองคอน บรรยากาศยามเช้าครับพระเพิ่นก็ย่างผ่านตลาดครับพอได้ให้พี่น้อง มาซื้อของพ่อค้าแม่ค้าได้ใส่บาตรทำบุญพร้อม สาธุเอาบุญนำกันบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถามเบอร์ไส้กรอกผมนะครับนี่เด้อตามนามบัตรที่เราให้นี่ล่ะ สั่งได้ส่งทุกหม่องทุกบ่อนครับทั่วไทย
ตรงให้ได้
ไส้กรอกนี่นะก็แม่ค้าอยู่นะ เขาเจ้าถามเขาเจ้าว่าขอเบอร์แม่ค้าไส้กรอกให้เนี่ย
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
อย่าทักมาจีบแล้วเด้ทักมาซื้อของนี่เป็นว่าอ้าย
ครับ ได้เบิดอยู่ครับ
มื้อนี้ลงตลาดเช้าสองคอนเนาะ
แม่นครับ
ตลาดเช้าสองคอนครับก็พอเราดูอยู่ดอกครับ
เอาสุกแล้วครับ
เฮาเฮ็ดเองบ่ไส้กรอกเฮา
แม่นครับเฮ็ดเองทุกอย่างครับ
ทำเองทุกอย่าง